กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ทิดแดงคนไข้พาพี่น้องมาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็หลายสำนักหลายอาจารย์ หลายรูปภาพนะครับพี่น้องครับสิพามาเบิงตามต่ออาจารย์หมาน้อยคอยรักนะครับอาจารย์หมาน้อยคอยรักงวดที่ผ่านมานี่หกหาตรงๆได้พี่น้อง บ่ธรรมดาเนาะนะครับแนวทางของอาจารย์โกยฟากฟ้านี่ก็หาเก่าตรงๆงวดวังหันนะครับอาจารย์ติ๊กพี่น้องครับฝันเป็นจริงแอดนันลันลานะครับเทพท่านใจอาจารย์แม่งปออาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์แล้วก็อีก หลายรูปภาพจากหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ เป็นการทำนายตัวเลขพี่น้องครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ ทิดแดงพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ใบนี้เพิ่นว่าล็อกวงในวสันสิบหกตุลาคมนี่เพิ่นว่าเจ็ดแปดนะครับพี่น้องครับ สถิติงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่าหาเก้าเก้าหาอยู่นะครับแต่ว่าทิดแดง บ่เห็นน่ะนะนะครับก็ขออนุญาตบ่เอามาเทียบกันละกันเนาะนะครับ อันนี้เพิ่นว่าล็อกวงใน แล้วก็ตามมาด้วยแม่พรสวิตนะครับพี่น้องครับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองพี่น้องผมปาดมาแรงในพี่น้องเจ็ดนี่เนาะ นะครับจักสิแม่นเจ็ดหยังละนะครับแต่ว่า มาแรงนะครับดังแห้งคันมันสิกันกะคันมันเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่นั่นก็กันหนึ่งหกหกหนึ่งนำในเด้อพี่น้องเด้อนะครับลองเบิ่ง บัดหาเพิ่นหลุยปุดออกจังสีหน้าแต่เก่าคันดังหลายนี่เพิ่นสิเป็นจังสั่นเด้นะครับ อาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับคุณแม่สุร่างจากฮ่องกงเพิ่นถามหาคือบ่ค่อยเห็นเลยคุณทิดแดงว่าซั่น อาจารย์เพิ่นบางงวดเพิ่นก็ชูป้ายเด้อแม่บางงวดเพิ่นก็บ่ได้ชูป้ายซะเด้นะครับงวดนี้ทิดแดงเห็นมาจังสีล่างตรงๆเพิ่นว่า เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดห้า แปดหกนะครับ ลือลั่นสนั่นเมือง ตามมาด้วยแนวทางของคนป สี่ ในรูปแบบเขียนนะครับพี่น้องครับ ข้างบนเจ็ดสองสี่ สามเก้าสอง สองห้าสามนะครับสองตัวนี้เจ็ดสอง สามเก้า สองห้า สองสี่ เก้าสองห้าสามแล้วก็ข้างล่างนะครับพี่น้องครับ สามแปด สามสองห้าแปด สามเจ็ดเก้าห้าและก็ห้าเจ็ด แนวทางของคนป สี่ ตามมาโดยแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคนะครับอันนี้เป็นข้างบนเพิ่นพี่น้องสองห้าแปด สองห้าสองแปดกับห้าแปดนะครับ ข้างบนของไอ้ไข่ให้โชค อีกใบหนึ่งนี่เป็นข้างล่างนะครับหกหนึ่ง หกสี่กับหนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อ ใบนี้เป็นล่างชุดเต็มนะครับพี่น้องครับของอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับชุดเต็มเพิ่นหกหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง หกสอง ศูนย์สอง สามสอง หกสาม ศูนย์สามแล้วก็สามสามนะครับพี่น้องครับ ชุดเต็มของอาจารย์รัชนกมีโชคข้างล่าง ตามมาด้วยแอดมาลี่นะครับใบนี้นะครับหกคู่บนนะครับพี่น้องครับ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ หกเก้านำนะครับพี่น้องครับ โอ้เด่นเพนเนาะหกกับเก้าสนดอกนะครับนี่นะครับ ข้อมูลแนวทางของแอดมาลี่ ตามมาด้วยใบนี้ของอาจารย์แม่งปอนะครับสิบหกตุลาคมหกเจ็ดนะครับพี่น้องครับ สามตัวเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสาม เจ็ดเก้าสาม ห้าแปดสอง ห้าแปดสาม ห้าสามศูนย์ แล้วก็สองตัวเพิ่นนะครับแปดสอง แปดสาม แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด ห้าศูนย์กับสามศูนย์นะครับพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แมงปอ ใบนี้ข้างล่างนะครับของอาจารย์แอนนั่นลันล่านะครับวิ่งแปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดสี่ แปดหก แปดศูนย์นะครับเด่นกระมูนี่สามหาง ดับสองวสันข้างล่างเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับ ตามสูตรตามแนวทางของอาจารย์แอดนันลั่นลา ใบนี้แนวทางสามตัวของอาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีนะครับสิบหกตุลาคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์ณภัทร แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องครับ ตามมาด้วยรับเฉพาะสายทหารนะครับสิบหกตุลาคม เจ็ดแปดห้าเลขท่านเพิ่นว่านะครับ ที่แดงก็เข้าใจว่าเด่นกว่าหมู่เนาะนะครับแล้วก็ ถัดมาสามตัวเด่นบนเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดเก้า แปดสองแปดห้า แปดเจ็ดแปดเก้านะครับเด่นล่างศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า เจ็ดเก้านะครับพี่น้องครับ สายด่วนขบวนใหญ่เจ็ดแปดห้า แปดห้าแปดเจ็ด เจ็ดห้ากับเจ็ดเก้านะครับ รับเฉพาะสายทหาร อันนี้ของอาจารย์แอดโจนะครับพี่น้องครับสามหนึ่งห้า สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งเก้า สามหนึ่งสี่หนึ่ง หกหนึ่งพี่น้องครับแอดโจ แนวทางของอาจารย์จันชัยยานะครับพี่น้องครับเม็ดเดียวศูนย์หกหกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อสิบหกตุลาคม หกเจ็ดพี่น้องครับอาจารย์จันชัยยา ตามมาด้วยอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับงวดที่ผ่านมาหาเก้าพี่น้องหาเก้าตรงๆเด้งวดที่ผ่านมา งวดนี้สิบหกตุลาคมข้างบนเด่นเก้ากับหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่แปดหนึ่งเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับสามตัวศูนย์เก้าสี่ สามเก้าสี่ ห้าเก้าสี่ ข้างล่างเด่นสามกับหนึ่งนะครับพี่น้องสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามเจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่ง อาจารย์โกยบ้านไร่ พาพี่น้องมาที่เลขลับมีที่มาของอาจารย์ติ๊กบัตตานีนะครับสิบหกตุลาคมพี่น้องครับ วิ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อ สามตัวเก้าสี่ห้าเก้าสี่หกเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่สี่ สองตัวกะ สี่ห้าห้าสี่สี่หกหกสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็สี่สี่เพิ่นว่าอัดหนักๆเลยนี่สี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดนี่นะครับเจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดนะครับสี่ห้าห้าสี่เก้าสี่ห้าพี่น้อง ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ติ๊กผ้ารวยนะครับ แนวทางของอาจารย์คนใจรักนะครับสิบหกตุลาคมโอ้อาจารย์เพิ่นให้แข่งครับ สามเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าแปดกับศูนย์สามนะครับเพิ่นให้มาซ้ำนี่นะครับพี่น้องครับ สามตัวของแอดกลมพี่น้องผมห้าเก้าเจ็ด สี่ห้าเก้า สามแปดห้า สี่เก้าแปด หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าสี่นะครับสามตัวของแอดกลม อันนี้เป็นบนชุดเต็มนะครับของอาจารย์แอดขานพี่น้องครับเก้าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์สามเก้าหนึ่ง สองเก้าสี่เก้า เก้าห้าแปดห้า แปดสามสองแปด แปดหนึ่งหกหนึ่ง หกสามกับเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อนะครับชุดเต็มข้างบนของอาจารย์แอดขาน บัดนี้ภาพพี่น้องมาที่ฝันเป็นจริงนะครับข้างบนของเพิ่นเก้าศูนย์หกพี่น้องครับศูนย์หกศูนย์เก้าเก้าหก นะครับอันนี้คือข้างบนเด้อฝันเป็นจริง ถัดมานี่เป็นข้างล่างพี่น้องผมนะครับเจ็ดเก้าแปดห้าหนึ่งสี่นะครับเพิ่นว่าหน้ามาเจ็ดเก้าก็หนึ่งสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ก็ดังในพี่น้องนะครับตรงกับหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะนะครับพอต่อย เอฟ ซี สุรินทร์นี่เพิ่นก็ได้อยู่เจ็ดเก้านี่ก็ได้นะครับ ของ อ่าลุงติ่งนี่ก็เจ็ดเก้าคือกันนะครับหลายอยู่ได้พี่น้องเจ็ดเก้าตรงกันนี่ก็ได้ นะครับพิจารณาเด้อพี่น้องครับ มันดังแห้งๆคือสิเหล็กเก้าสิอวยเป็นเหล็กหกสบุคือจังใด ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์ณรารินพี่น้องผมสิบหกตุลาคมหกเจ็ดเด่นหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งแปด เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ห้าหนึ่งสาม สองหกหนึ่งแล้วก็ แปดหนึ่งศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์กับสองเจ็ดสามนะครับอาจารย์ณราริน ตามมาด้วยบารมีพญาครุฑนะครับพี่น้องครับ สี่สี่สาม สองห้าสาม สี่สองสี่สาม ห้าสองห้าสามกันนี่ สี่สี่นะครับบารมีพญาครุฑ ตามมาด้วยใบนี้นะครับคันทิดแดงจำว่าผิดนี่เข้าใจว่าเป็นของอาจารย์เพชรโคราชนะครับคันมันจำผิดจังไดก็ต้องกราบประทานอภัยหลายๆเด้ออาจารย์ครับ สามตัวสี่หนึ่งแปด ศูนย์แปดสี่ สี่แปดเก้า หนึ่งห้าเจ็ดนะครับแล้วก็สองตัวนี่สี่เก้า สี่ศูนย์ เจ็ดสองกับแปดสอง ครับพี่น้องครับ อาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์นะครับเลขออกวันพุธเด้อครับบสันเก้าสาม แปดสอง เจ็ดสี่ หกแปดสองศูนย์ กับหนึ่งสี่นะครับอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์ แนวทางของแอดปล่อยนะครับพี่น้องครับ วันนี้สิบหกตุลาคมเด่นหนึ่งเนี่ยนะครับวิ่งรูดฟันนะครับหนึ่งเนาะ สามตัวเด่นกมูนี่เจ็ดหนึ่งแปดพี่น้องนะครับสองตัวนี้หนึ่งแปดเด้อนะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งสองหนึ่งสามนะครับสองหนึ่งหกเนี่ยเป็นหางร่องสำหรับสามตัวนะครับข้อมูลแนวทางของแอดปอย ตามมาด้วยเทพท่านใจรวยท่านใจพี่น้องผมสิบหกตุลาคมนะครับ สองศูนย์สองสาม สองเจ็ดสองเก้า ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าเจ็ด แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกแปดเจ็ดนะครับสามตัวสองสามเก้า สองแปดเก้า แปดห้าสอง แปดห้าสาม แปดห้าเจ็ด หกสี่สอง หกสี่เก้า หกสี่หนึ่ง หกห้าหนึ่งและสองศูนย์ห้านะครับพี่น้องครับเทพทันใจรวยทันใจ แนวทางของกุ้งกรอบพี่น้องผมนะครับอันนี้เป็นชุดเต็มเพิ่นหกสี่ หกห้า หกแปด แปดสอง แปดสาม แปดห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้ากับแปดเจ็ดนะครับ ถัดมาใบนี้ชิดแดงคิดว่าน่าจะเป็นที่เพิ่นเด่นเนาะนะครับแปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ดนี่นะครับแนวทางของกุ้งกรอบ ทิดแดงพาพี่น้องมาปิดท้ายที่แนวทางของอาจารย์หมาน้อยคอยรักใจมักกะจัดไปโหลดนะครับซึ่งวันที่ผ่านมาใบนี้ข้างบนเพิ่นนี่หกหาตรงตรงเด้อนะครับงวดนี้สิบหกตุลาคมหนึ่งเก้า หกเก้า หนึ่งหก ก็หาเก้าพี่น้องครับอันนี้คือข้างบน แล้วก็ถัดมานี่เป็นข้างล่างนะครับห้าสองเก้าสอง ศูนย์สองหกสองนะครับ เน้นนักๆแขนแขนล่างนี่หาสองเด้อพี่น้องเด้อนะครับคันมักน้ำเพิ่นกับกันสองหาน้ำแน่นะครับ สามตัวนี่เพิ่นเอาสองสลักลอยพี่น้องครับสองหนึ่งหก สองหนึ่งเก้า สองห้าเก้ากับสองหกเก้านะครับอาจารย์หมาน้อยคอยรักใจมักกระจัดไปโลด ทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ทิดแดงเอามาสู่เบิงเนี่ยเป็นภาพนำโชคลาภเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นการทำนายตัวเลขเนาะ ถ่ายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนแวะเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อเอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางภาพนำโชคลาภให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมขอบคุณและก็สวัสดีครับ